ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ Thiti Tharasuk ก็กลับมาพบกับสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่งวันนี้บรรยากาศก็อาจจะแปลกไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็จะเป็นคลิปที่เขาเรียกว่ารวบรวม คำถาม แล้วก็คำตอบนะครับ เกี่ยวข้องกับเจ้าอุปกรณ์ 2 ตัวนี้นะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว euc หรือว่า ชื่อเต็มๆมันคือ Electric Unicycle หรือในบ้านเราก็เรียกว่าจักรยานไฟฟ้าล้อเดียว หรือล้อเดียวไฟฟ้าก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่แล้วกัน ทีนี้ทางด้านขวามือนั่นก็คือตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ ซึ่ง ทั้ง 2 อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ก็จะมีชื่อเรียกรวมๆกันว่า pev หรือว่า Personal Electric Vehicle นั่นก็หมายถึงว่ายานพาหนะสำหรับเดินทางนะครับ เน้นไปที่ บุคคลนะครับ บุคคลคนเดียวนั่นแหละนะครับ คนเดียวเนี่ยในการเดินทาง ทีนี้หลายคนที่เคยติดตามคลิปของอาจารย์ธิติก็จะทราบอยู่แล้วนะครับว่าอาจารย์ธิติเริ่มใช้เจ้าตัวสกูตเตอร์ตัวนี้นะครับ ในการเดินทางนะครับ เพื่อ 1 เศรษฐกิจไม่ดีถูกต้องไหมแล้วก็ประหยัดเงินนะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้ในการเดินทางเพื่อเชื่อมต่อ ไปยัง จากอาจจะบ้านไปที่ทำงานจากที่ทำงานกลับบ้านหรือว่าเดินทางอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ทีหลังเนี่ย ก็มาใช้เจ้าตัวนี้ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมนะครับ ถึงเปลี่ยนจากเจ้าตัวนี้มาเป็นตัวนี้ แล้วว่าเพราะอะไรมันมีจุดอ่อนจุดแข็งอย่างไร แล้วก็ สำหรับคนที่อยากจะซื้อนะครับ เจ้าตัว pev ไม่ว่าจะเป็น ตัวสกูตเตอร์หรือเจ้าตัวล้อเดียวไฟฟ้าเนี่ยมันมี ลักษณะการใช้งานแตกต่างกันอย่างไร วัตถุประสงค์หลักนะครับ พูดถึงวัตถุประสงค์หลักก่อนนะ วัตถุประสงค์หลักที่อาจารย์ธิติใช้อุปกรณ์ต่างๆ เหล่านี้เพราะว่า 1 ช่วยประหยัดในแง่ของการเดินทาง เพราะว่าบ้านอาจารย์ธิติเนี่ยอยู่ในซอยนะครับ แล้วก็เวลาออกมาปุ๊บเนี่ยก็ต้อง นั่งรถมอเตอร์ไซค์มา แล้วมอเตอร์ไซค์มันก็เสียเงินหลายบาทนะครับ 5 บาท 10 บาทเนี่ย10 บาท มันก็เป็นค่าใช้จ่ายถูกต้องไหมในเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยถ้าประหยัดได้ก็ประหยัด แล้วก็ใช้ต่อรถไฟฟ้า ซึ่งหลายคนก็ถามนะครับว่าเวลาใช้เจ้าสกูตเตอร์แบบนี้มันมีปัญหาในเรื่องของ การนำขึ้นรถไฟฟ้าหรือไม่ ก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าเจ้าสกูตเตอร์แบบนี้ นะครับ ถ้ามันสามารถพับได้นะคือ folding ก็คือพับตัวนี้ลงไป ซึ่งตัวนี้ทำได้อยู่แล้ว มันก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับเราก็สามารถเอาขึ้นรถไฟฟ้าได้ แต่ถ้ามันพับไม่ได้ หรือมันพับยาก ก็จะเอาขึ้นรถไฟฟ้าไม่ได้นี่เป็นกฎของทางรถไฟฟ้าเขา และอย่างนึงก็คือเวลามันพับเนี่ยในบางสถานการณ์เราก็ต้องยก ถูกต้องไหมครับ ต้องยกต้องแบกต้องลาก ซึ่ง ตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้า ที่มีน้ำหนักนะครับตั้งแต่ 20 กิโลขึ้นไปเนี่ยจะมีปัญหาเลย จะมีปัญหาทันที เพราะว่าเวลาเราแบกเรา carry นึกถึงสภาพนะว่าผู้ชายเนี่ย สูง 185 น้ำหนักก็ประมาณสัก 88 87 อย่างอาจารย์ธิติเนี่ยขนาดแบกตรงนี้ยังรู้สึกว่าหนักเลย นะครับนั้นถ้าเป็นสุภาพสตรี เราต้องให้พับให้ยก ไม่ว่าจะขึ้นสะพานลอยหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันหนักแน่นอน แล้วที่สำคัญเนี่ย เวลาที่เราเอามันขึ้นรถไฟฟ้านะครับ เนื่องจากขนาดมันยาวเนี่ยดูนะครับยาว เนี่ยนะยาวขนาดนี้นะ ดังนั้นมันเป็นไปไม่ได้เลยที่มันจะไม่ไปกระทบกระแทกคนอื่น นะครับ ถึงแม้เราจะพับหรือเราจะพับเสร็จปุ๊บจับมันตั้งขึ้น มันก็ยังยากในการควบคุมอยู่ดี อันนี้เรามองในแง่ของการใช้งานนะครับ ดังนั้น มันก็เลย เป็นยานพาหนะที่บอกตามตรงว่าการขับขี่ง่าย ทรงตัวง่าย แต่ว่านำไปด้วยทุกที่ลำบาก นะครับ ตัวนี้จะเห็นว่าอาจารย์ธิตินะครับ ติดตั้งโช้คตัวที่ออกมาใหม่ ตัวที่ซื้อมาใหม่ๆ ไม่มีโช้คนะครับ จะเห็นว่าโช้คอยู่ตรงนี้นะโช้คหน้า ตัวนี้เป็น แบรนด์เขาเรียกว่าที่คนนิยมใช้กันเยอะ เพราะว่าอะไหล่นะครับอะไหล่เนี่ยเราสามารถที่จะซื้อและเปลี่ยนนะครับได้ทางออนไลน์เลย แล้วอะไหล่มันถูกมาก อาจารย์ธิติคันนี้อาจารย์ธิติเปลี่ยนอะไรครับ เปลี่ยนล้อนะครับ จากล้อ8 นิ้วนะครับ ไปเป็น 10 นิ้วนะครับ เป็นลมยางนะครับ แล้วก็เปลี่ยนโช้ค เปลี่ยนทั้งล้อหน้าล้อหลังนะครับ แล้วก็ เนื่องจากเวลาเปลี่ยน ล้อเนี่ยนะครับ มันจะต้องเปลี่ยนฐานตั้งใหม่ คือหนุนฐานตั้งให้มันสูงขึ้น ไม่เช่นนั้นเนี่ยเวลา เปลี่ยนล้อมันยกสูงเวลาพิงเนี่ยมันจะ รถจะทรงตัวไม่ได้ ก็แค่นั้นเองนะครับ แล้วอาจารย์ธิติก็ modify นะครับเขาเรียกว่าไปแฮ็กโปรแกรมมันนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไป search แล้วกันในช่องอาจารย์ธิติก็จะมีการแฮ็กเพื่อเพิ่ม speed จาก maximum เนี่ยจาก 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งอาจารย์ธิติมองว่ามันช้าไปนิดนึงนะครับ เพิ่มกลายเป็น 35 นะครับแต่เนื่องจากอาจารย์ธิติหนักเกือบ 90 ดังนั้นความสามารถในการวิ่งได้เร็วถึง 35 มันจึงเป็นไปได้ยาก ก็คือวิ่งประมาณสัก30 31 ประมาณนั้น ซึ่งก็ตอบโจทย์ 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่มันตอบโจทย์ในการใช้งานนะครับ ถ้าเราจะซื้อสกูตเตอร์นะครับ พวกนี้มาใช้งานเนี่ยเราต้องคิดก่อนนะครับ ตัดสินใจก่อนเลย เพราะว่า ในตลาดบ้านเรามีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อ แล้วก็การที่เรา ซื้อมาเนี่ยเราต้องตัดสินใจก่อนว่าเราจะซื้อเน้นไปที่สมรรถนะ หรือเราจะซื้อเน้นที่การพกพา เพราะว่า2สายเนี่ยมันแยกจากกันชัดเจน ถ้าเป็นสายสมรรถนะก็คือขับได้เร็วๆประเภท 40 50 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แน่นอนว่าโครงสร้างมันต้องแข็งแรงกว่านี้นะครับ แล้วก็น้ำหนักก็ต้องมากกว่านี้ เพราะว่าล้อหมุนเร็ว แบตเตอรี่ก็ต้องบริโภคเยอะขึ้น ก็ต้องมีแบตเตอรี่ใหญ่ แล้วก็มีปัจจัยต่างๆมากมาย ซึ่งที่สำคัญก็คือของแต่งก็จะเยอะมาก ดังนั้นแทนที่เราจะลงทุนด้วยเงินประมาณหมื่นต้นๆ เพื่อเอามาใช้ในการแก้ปัญหากลับกลายว่าสกูตเตอร์เนี่ยมันกลายเป็น boy toy หรือว่าของเล่นนะของแต่งสำหรับสุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะครับ ซื้อมาแต่งซึ่งบอกตามตรงนะครับ ถ้าเราไปถึงสายสมรรถนะเนี่ย ของแต่งโดยเฉลี่ยเมื่อเราแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็จะแพงกว่าตัวรถที่เราซื้อมานะครับ ซึ่งมันก็จะ up ไปคุณอยากจะแต่งให้เป็นแสนอะไรก็ได้นะครับ เฉพาะที่วางเท้าด้านหลังเนี่ยอันหนึ่งก็ 5-6 พันแล้วนะครับ ถ้าเกิดเขาเป็นของแต่งนะครับเขาจะใช้อลูมิเนียมมากัดมากลึงรูปแล้วก็พ่นสีเคลือบสีก็ว่าไป ดังนั้นตัดสินใจให้ดีก่อนนะครับ อุปกรณ์พวกนี้นะครับ ชาร์จไฟครั้งหนึ่งเนี่ยเสียค่าไฟประมาณ 5 บาทโดยเฉลี่ย แล้วก็ ชาร์จถามว่านานไหมขึ้นกับตัวอะแดปเตอร์ความจุอะแดปเตอร์นะครับ ถ้าเป็นไซส์มาตรฐานเนี่ยก็จะชาร์จประมาณสัก 7-8 ชั่วโมง ดังนั้นเวลาเราจะวางแผนการเดินทางคิดดีๆก่อนนะครับ 7-8 ชั่วโมงวิ่งได้ประมาณสัก 30 บวกบวก 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบวกบวกนะครับ ถ้าเป็นสเปคนี้นะ สเปคนี้ก็คือเป็น Xiaomi Pro นะครับ สัญลักษณ์ของเขาก็คือตัวล้อเนี่ยจะมีขอบสีแดงรอบรอบล้อเนี่ยนะครับ เวลาซื้อให้ดูโลโก้ดูสัญลักษณ์ดีๆนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่เขาเรียกว่า modify ได้ง่ายนะครับ ซื้ออะไหล่ได้ แต่มันก็จะมีพวก OEM นะครับ ซึ่งทำให้ ผู้ซื้อต้องพิจารณาดีๆแล้วกันนะครับ หรือจะซื้อแบรนด์อื่นอะไรก็ตามแล้วแต่แล้วกัน นั้นแยกให้ออกก่อนว่าจะซื้อสายสมรรถนะ หรือว่าจะซื้อสายพกพา เพราะตัวนี้มันคือ พกพาที่มันหนักที่สุดแล้ว นะครับ ถ้าจะไป บอกว่าพกพาแล้วไปเล่นอย่างพวกNinebot Max นะครับ มันหนักกว่านี้ รูปทรงมันเหมือนประมาณนี้แหละ แต่มันเหมือนขยายร่างขึ้นมันหนัก 20 กว่ากิโล นะคุณจินตนาการคุณจะแบก 20 กว่ากิโล ขึ้นสะพานลอยลงสะพานลอย ขึ้นสะพานลอยลงสะพานลอย ถ้าคุณแข็งแรงก็มีปัญหา แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่แข็งแรงเพียงพอก็แนะนำนะครับว่าตัดสินใจดีๆนะครับเพราะว่า สายพกพาข้อดีคือน้ำหนักเบา แต่มันก็วิ่งไม่เร็ว แล้วมันก็เหมาะกับระยะทางที่ไม่ไกลจนเกินไปนักนะครับรถอย่าลืมนะครับชาร์จเต็มที่เนี่ย ขับเร็วๆเต็ม speed ได้ประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่ว30 กิโลบวกๆระยะทางนะ ซึ่งถ้าใครคิดว่าเพียงพอก็ซื้อพวกนี้มาใช้งานได้ ก็ราคามีราคาหลากหลาย ปัญหาที่สำคัญก็คืออย่างที่อาจารย์ธิติบอกคือการพกพา แล้วก็รถคันเล็กเนี่ยนะครับอาจารย์ธิติขับรถคันเล็กไงเพราะว่า ชอบความสะดวก รถคันเล็กเนี่ยเวลาใส่ตัวเนี้ยไปท้ายรถนะครับ มันมักจะขูดขีดกับ รอบข้างรถเสมอทำให้รถเนี่ยเป็นรอยนะครับพลาสติกเป็นรอยอะไรต่างๆ เราต้องทำใจนิดนึง คันว่าจะใส่ถุงแล้วก็หิ้วเป็นถุงผ้านะครับ บางคนก็ตัดถุงผ้า แต่มันก็ เพราะคนเราก็ขี้เกียจนะใครจะมานั่งพับใส่ถุง ขนาดแค่จะพับก้านตอนนี้อาจารย์ธิติยังขี้เกียจพับเลยนะครับ อันนั้นก็ลองดูแล้วกันมันก็เป็น อุปกรณ์ประเภทหนึ่งที่ช่วยเหลือเรา ลงทุนประมาณหมื่นกลางๆนะครับ แต่ถ้าใช้ถูกวิธี นะครับมันจะช่วย save ค่าใช้จ่ายให้กับเราและช่วยทำให้การเดินทางเราประหยัด แต่ว่ามันก็มีข้อเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ในการขับ รถประเภทนี้นะครับมันเหมือนอยู่กึ่งกลางนะครับระหว่าง จะเป็นจักรยาน หรือมอเตอร์ไซค์นะเพราะว่าในบ้านเรามีพระราชบัญญัติเกี่ยวข้องกับ การที่นำรถนะครับที่คล้ายๆกับมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปขับบนฟุตบาทนะครับมันทั้งแน่นอนเป็นข้อห้ามอยู่แล้วแต่ว่าประเทศไทยเราอาจารย์ธิติเข้าใจว่าเป็นประเทศที่อรุ่มอร่วยนะครับถ้าเกิดคุณใช้ยานพาหนะพวกนี้แล้วคุณให้เกียรติบุคคลที่เดินอยู่บนถนนเหมือนเช่นคุณนะครับไม่ใช่ว่าคุณไปขับปาดซ้ายปาดขวานะครับคุณก็ถ้าเห็นคนเดินคุณก็จูงนะครับ ถ้าเห็นรถถนนโล่งมาคุณก็ขับช้าๆ10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอาจารย์ธิติว่า ไม่น่ามีปัญหานะครับจราจรอะไรต่างๆอาจารย์ธิติขับมาเยอะแล้วอาจารย์ก็ธิติเป็นคนขับสุภาพนะครับถ้าตรงไหนขับบนฟุตบาทได้ก็ขับแต่ถ้าคนเยอะๆก็ขับเรียบ ขับถนนนะครับแต่ชิดซ้ายแต่ประเด็นนั้นคือเนื่องจากในบ้านเราเนี่ยมันมีความหลากหลายของ เขาเรียกอารมณ์นะครับหรือความเร่งรีบของคนที่ใช้ร่วมกันใช้รถใช้ถนนดังนั้นมันจะมีปัญหาหลายๆอย่างเกี่ยวข้องกับการถูกปาดบ้างการถูกอะไรบ้างดังนั้นการใช้รถพวกนี้จำเป็นที่จะต้อง มีอุปกรณ์ป้องกันนะครับแล้วก็อุปกรณ์ป้องกันที่สำคัญเลยคือหมวกกันน็อกนะครับ2ก็คือ glove หรือถุงมือหรือถุงมือกันกระแทกถ้ามีสนับเข่าสนับศอกด้วยก็ดีนะครับ แต่ใจติก็มีครบนะแล้วก็มีเสื้อเกราะด้วยสำหรับใส่นะครับป้องกันแต่ก็แล้วแต่บริบทแล้วกันนะครับแต่ก็ในเรื่องความปลอดภัยเนี่ยสำคัญมากเคยมีอุบัติเหตุหลายครั้งนะครับในเรื่องของการขับเร็วคือเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากล้อมันเล็ก นะครับล้อมันเล็กเวลาล้อมันเล็กเนี่ยนะครับถ้าใคร มีความเข้าใจในเรื่องของฟิสิกส์พื้นฐานจะรู้ว่าล้อเล็กเนี่ยการควบคุมจะยาก เวลาควบคุมยากเวลาเจออุปสรรคอย่างเช่นหลุมอะไรต่างๆเนี่ยมันจะสะดุดล้มได้ง่ายมาก เวลาเราขับมาเร็วแล้วเจอเนินเหินเนี่ยนะครับไอ้ลูกขั้นเนี่ย มีโอกาสที่รถจะลอยและสูญเสียการควบคุมเพราะเป็นการยืนขับเนี่ยจุดศูนย์ถ่วงมันสูงนะครับทำให้การควบคุมยาก ถ้านั่งขับจุดศูนย์ถ่วงต่ำควบคุมได้ง่ายกว่านะครับดังนั้นลองพิจารณาดูแล้วกันขับพวกนี้ต้องใช้ความระมัดระวัง ไม่ต้องไปเชื่อว่า จะต้องเน้นสมรรถนะนะครับเพราะว่ามันเป็น คือคนขายก็คงอยากจะขายของที่ราคาแพงๆอยากจะขายได้ดีๆโดยไม่คำนึงถึงความต้องการของผู้ใช้นะครับผู้ใช้เราจะต้องเป็นคนที่มีวิจารณญาณเองในการเลือกแล้วกัน โอเคหลังจากที่อาจารย์ธิติใช้ไปสักพักหนึ่งก็คิดว่าตัวนี้มันใช้งานได้ใช้งานดีแหละนะครับเพราะอาจารย์ธิติเป็นคนขับรถช้า แต่มันอาจจะไม่ตอบโจทย์ในแง่ของการพกพาเพราะอาจารย์ธิติต้องขึ้นรถไฟฟ้าบ่อยดังนั้นก็เลยเป็นที่มาของเจ้าตัวนี้นะครับก็คือเป็นเขาเรียก euc หรือ Electric Unicycle ซึ่งจริงๆแล้วมันก็มีหลายแบรนด์หลายยี่ห้อหลายรุ่นนะครับมีขนาดล้อหลายไซส์มีขนาดความจุของแบตเตอรี่นะครับขึ้นอยู่กับ ระยะทางเราต้องการขับขี่ อย่างเช่นเราวางแผนไว้ว่า เราอยากที่จะ ใช้มันในการเดินทางแค่จากบ้านไปปากซอยไปซื้อของแล้วก็ขับกลับ โดยระยะทางประมาณไม่เกิน 5 กิโลเมตรนะครับ คุณสามารถจะเริ่มต้นจากตัว euc ที่มีราคาเพียงแค่หมื่นกลางๆนะครับ หมื่นกลางๆนะ คุณก็สามารถซื้อมาใช้งานได้ และสมรรถนะก็ถือว่าใช้ได้ด้วย เพียงแต่ว่า 1 ล้ออาจจะเป็นขนาดเล็กนะครับ euc หรือจักรยานไฟฟ้าล้อเดียวเนี่ยโดยปกตินะครับ ไซส์ล้อยอดนิยมนะ ไซส์ล้อยอดนิยมก็จะมี 14 นิ้วนะครับ 16 นิ้ว แล้วก็ 18 นิ้ว นะครับ ถ้าเล็กกว่านี้ก็เล็กกว่า 14 นิ้วก็มีนะครับ ก็มีรุ่นเล็กไปเลย แต่ควบคุมยากนิดนึง ใหญ่กว่า 18 นิ้วก็มีนะครับ ก็จะแพงไปเลย ดังนั้นล้อกลางๆที่เราจะมองหาคือถ้าไม่ 14 ก็ 16 เพื่อทำให้การ ใช้งานนะครับ การพกพามันสะดวกขึ้น เพราะยิ่งล้อใหญ่เครื่องก็ต้องหนัก อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ euc กับเจ้าตัวสกูตเตอร์เนี่ย การเริ่มต้นหัดแตกต่างกัน นะครับ เริ่มต้นหัดแตกต่างกัน ตัวนี้ใครที่มีพื้นฐานในเรื่องของการขับ จักรยานมาก่อน ก็สามารถใช้งานได้ไม่ยากนะครับ ก็คือเพียงแค่ทำความคุ้นเคยกับระบบเบรก แล้วก็ ระบบคันเร่งแค่นั้นเองจบว่าต้องเบรกระดับไหนต้องเร่งแบบไหนนะครับ เพราะมันจะมีการกระชากตัวนะครับ แต่ส่วนตัวนี้มันต้องฝึกในเรื่องของการทรงตัวนะครับ เพราะมันเป็นล้อเดียว ความเป็นล้อเดียวการทำงานมันก็คือถ้าเกิดเรานะครับ เราอยากให้สมมติเรายืนแล้วเราหันหน้า คือ ตัว euc เนี่ยหันหน้าไปทางไหน ตัวนั้นก็คือเป็นขับเคลื่อนไปข้างหน้า เพียงแต่ว่า euc บางอันเนี่ยมันจะมีไฟแค่ด้านเดียว นะครับ นั้นเราก็ อนุมานว่าทิศทางที่มีไฟอยู่มันเป็นทิศทางของด้านหน้า แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเป็นด้านหลังนะครับ จริงมันเหมือนกันนะครับ หมุนไปหน้าไปหลังได้ speed ได้ torque เท่ากัน ทีนี้ เวลาที่เราอยากจะเดินหน้าสมมติอาจารย์ที่หันหน้าทางนี้แล้วกันนะครับเนี่ยอาจารย์ที่ก็เอียงเครื่องไปข้างหน้า ยิ่งเอียงน้อยก็ speed ช้า เอียงมากก็ speed ไว เอียงมากสุดๆ เครื่องก็ดับ แล้วก็ล้มหน้าทิ่มเลย เพราะอะไรครับ เพราะว่า หลักการง่ายๆของการทำงานของ euc นะครับ ก็คือ เวลาเราเริ่มเอียงไปเนี่ยนะครับ มอเตอร์ก็จะอะไรครับแผงวงจรจะทำการจ่ายกระแสไฟฟ้าให้ตามมุมเอียง เอียงน้อยจ่ายน้อย เอียงมากจ่ายมาก ทีนี้เวลาเราเริ่มเอียงน้อยเนี่ย ตัว แผงวงจรก็จะจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับตัวมอเตอร์น้อย แต่เวลาเริ่มเอียงมากๆมากๆ ตัววงจรก็จ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับมอเตอร์มาก แต่ว่ามันจะมีจุด limit นะครับ ที่ทำให้แผงวงจรไม่สามารถจ่ายให้กับตัว มอเตอร์ได้แล้วดังนั้นก่อนที่ถึงจุดนั้นเนี่ยอุปกรณ์พวกนี้จะมีสัญญาณเตือนนะครับไม่ว่าจะเป็นการ เอียงๆอยู่ปุ๊บมันยกขึ้นมายกแป้นอย่างเงี้ยนะครับปุ๊บขึ้นมาเลยแสดงเป็นเตือนแล้วว่าไม่ได้แต่การยกแบบนี้ มันจะอันตรายนิดนึงนะครับเพราะบางทีเรากำลังก้มหน้าไปแล้วมันยกขึ้นมามันอาจจะทำให้สะดุดล้มหรือเราพังงะนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือส่งสัญญาณเตือนเป็นสัญญาณเสียงเป็นปิ๊บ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 หรือมีการสั่นผ่านมือถือเพราะอุปกรณ์พวกนี้สามารถเชื่อมต่อผ่านมือถือได้นะครับดังนั้นการใช้งานเนี่ยนอกเหนือจาก โดยทั่วๆไปแล้วอย่างเช่นสกูตเตอร์เนี่ยเรากดเต็มที่ max นะครับ max เนี่ย เวลากดไปเครื่องเรากดไปจนสุดเลยเนี่ย เครื่องมันทำงานไม่ได้มันก็หยุดที่ความเร็วเท่านั้นเพราะมันทำได้แค่นี้แต่ไอตัวนี้คุณจะเอียงไปขนาดไหนก็ได้นะครับ ถ้าคุณเอียงแล้วกำลังเครื่องไปไม่ถึงเครื่องตัด เสร็จปุ๊บคุณล้มหน้าทิ่มหรือคุณสามารถที่จะวิ่งสลัดตัวจากเครื่องได้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งดังนั้นการใช้อุปกรณ์นี้ต้องมีทักษะและมีการฝึกฝนนะครับเพราะมันต้องการทรงตัวบนล้อเดียวนั้นมันจะต้องมี learning curve เหมือนทุกอย่างครับคุณทำอะไรก็ตามมันมี learning curve ซึ่ง learning curve เนี่ยแต่ละคนจะใช้เวลาไม่เท่ากันนะครับและแต่ละคนจะบาดเจ็บไม่เท่ากัน นะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณ เขาเรียกว่าฮึกเหิม <laughs> ฮึกเหิมมากน้อยขนาดไหนนะครับมีกรณีศึกษาเยอะนะครับคนที่ขับเก่งๆนะครับส่วนใหญ่ขับเก่งๆนะล้มมากันเยอะแล้วไงดีก็เคยล้มนะครับเป็นเรื่องปกติแต่เมื่อเราล้มแล้วหรือเราเข้าใจว่าเราควรจะขับมันที่ความเร็วเท่าไหร่เราถึงจะควบคุมมันได้เราก็ขับด้วยความเร็วนั้นแล้วกันนะครับมันจะเป็นอุปกรณ์ที่ดีมากเพราะว่าถ้าเราขับล้อเดียวไฟฟ้าเป็นโดยส่วนใหญ่เราจะไม่หันกลับมาใช้อุปกรณ์ตัวนี้เพราะอะไรครับเพราะว่าล้อเดียวไฟฟ้ามันพกพาง่ายนะครับมันเหมือนกระเป๋าเดินทางมันสามารถที่จะมีบาร์ลาก นะครับแล้วก็ดันมันติดตัวเราไปเพราะอะไรครับเวลาเราเปิดเครื่อง ถูกไหมครับเนี่ยอาจารย์ให้ติดจับแค่นี้อาจารย์ก็ลากเครื่องจะทำการ เคลื่อนที่ไปเองนะครับตามทิศทางการลากเราเนี่ย แตะนิ้วเดียวมันก็เคลื่อนที่ไปเห็นไหมครับนั่นมันก็จะเราก็จะพามันไปได้ทุกที่นะครับ เนี่ยนะครับมันก็จะสะดวกนะครับ อ่ะต่อไปแล้วคนส่วนใหญ่เนี่ย นะครับ ใช้อุปกรณ์พวกนี้เจ็บตัวยังไงบ้างนะครับอุบัติเหตุที่เจ็บตัวง่ายมากที่สุดเลย เริ่มจากตัวสกูตเตอร์ก่อนนะครับสกูตเตอร์มันจะมีขาตั้งนะอาจารย์ที่เกียจยกนะเป็นขาตั้งเหมือนขาตั้งมอเตอร์ไซค์แล้วกัน ซึ่งขาตั้งตัวนี้ถ้าเราไม่ระวังเนี่ยนะครับไม่ระวังนะขาตั้งจะมาดีดขาเราทำให้เราเจ็บแล้วมันจะมาบาดบริเวณ หลังเท้าโทษนะครับหลังเท้าตัวนี้อาจารย์ที่ติดเป็นแผลบ่อยเลยนะครับบางทีเผลอเตะขาลงมาเพื่อจะวางนะครับแต่ปรากฏว่าอะไรครับเผลอเข็นรถแล้วเข็นไปเสร็จปุ๊บตัวนี้มากระแทกนะครับเจ็บไปพอสมควรเลยนะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับนอกจากว่าจะเป็นในเรื่องของการล้มหรือว่าเราควบคุมตัวรถได้ไม่ดี ตัวรถมีไฟอยู่แล้วแต่ไฟก็อาจจะไม่เพียงพอแล้วก็การขับรถพวกนี้นะครับเนื่องจากแฮนด์มันสูงนะครับในเชิงวิศวกรรมเนี่ยแฮนด์สูงเนี่ยมันจะควบคุมลำบากนะครับดังนั้นถ้าเราขับพวกนี้แล้วเราเผลอปล่อยมือ จับมือเดียวเนี่ยโอกาสล้มมีสูงมากยิ่งขับเร็วเท่าไหร่นะครับ ถ้าปล่อยมือจะมีโอกาสเกิดอุบัติเหตุมากเท่านั้นมีคนเจ็บมาเยอะแล้วนะครับไม่ต้องไปลองด้วยตัวเอง ส่วนอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่อาการนะครับที่จะบาดเจ็บกันก็คือบาดเจ็บเพราะตัวนี้แป้นนะครับ แป้นที่เราใช้ในการวางเท้าเนี่ยแหละนะครับ นี่หนักนะไม่ใช่เบาๆนะ แป้นนะครับแป้นเนี่ย แป้นตัวนี้เวลาเปิดมาปุ๊บเวลาที่เรา ก้าวเวลาล้มเนี่ยเราจะก้าวไปข้างหน้าถูกไหมครับ เราจะก้าวไปข้างหน้าเวลาก้าวไปข้างหน้าเสร็จครับเครื่องจะวิ่งตามหลังมาไล่แป้นตัวนี้จะมากระแทกขาเรา ซึ่งยอมรับว่าเจ็บนะครับเพราะแป้นเนี่ยโอ้โหมัน เป็นเหล็กไงมันเจ็บนะครับ หลายคนต้องโดนมาแล้วนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นอุบัติเหตุเรื่องการล้มดังนั้นการใช้อุปกรณ์พวกนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่ต้องระวัง ก็คือจะต้องมีอุปกรณ์ป้องกันอย่างสม่ำเสมอเพราะเราไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่า ตัวนี้ใช้เทคนิคหรือทักษะในการควบคุมรถ นะครับดังนั้น บางทีบางสถานการณ์เนี่ยเราคิดว่าเราขับว่าเราควบคุมมันได้ แต่เรามาเจอสถานการณ์เช่นรถคันหน้าอยู่กระทันหันในขณะที่เรากำลังลงเนิน หรือกำลังวิ่งมาเรากะระยะว่าเราจะพ้นแต่บังเอิญคนเกิดเดินตัดหน้าเราเนี่ยนะครับมันจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อยู่อย่างสม่ำเสมอแนะนำนะครับว่า ถ้าขี่ EUC หรือจักรยานไฟฟ้าล้อเดียวแล้วมีคนตัดหน้านะครับ ให้ใช้วิธีกระโดดจากรถเลยหรือไม่ก็ ถ้าเรากำลังชะลอรถอยู่นะครับรถวิ่งไม่เร็วแล้วมีคนคิดว่าจะตัดหน้าเราแน่ให้หยุดรถเราเอาขาลงก็คือเอาขาวางข้างหนึ่งแล้วก็เอาขาลง จากนั้น ถึงไถต่ออย่าพยายามนะครับอย่าพยายามที่จะฝืนด้วยการพยายามซิกแซกหรือเลี้ยงตัวเองเพราะส่วนใหญ่มันจะล้มนะครับอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำนะครับส่วนตัวนี้เทคนิคเหมือนจักรยานไม่มีอะไรยุ่งยากมาก EUC เนี่ยนะครับแนะนำว่าถ้าคุณเลือกตามการใช้งานเนี่ยมันจะไม่แพงเท่าไหร่นะครับราคามันจะหมื่นต้นๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเลือกเพราะว่าคนอื่นแนะนำนะครับคนโดยทั่วไปเนี่ยเวลาเล่น EUC เนี่ยเขาจะคิดอยู่2แบบก็คือซื้อมาใช้งานจริงๆ กับซื้อมาเพื่อเที่ยวเล่นอันนี้แตกต่างกันนะครับเพราะถ้าคุณซื้อมาใช้งานจริงๆเนี่ยคุณจะรู้เลยว่าระยะทางที่คุณจะขับไปเท่าไหร่ นะครับคุณจะต้องใช้แบตเตอรี่ความจุเท่าไหร่นะครับแล้วมันจะเป็นที่มาของงบประมาณเองโดยอัตโนมัติเลยนะครับไอ้นั่นเป็นเรื่องของผู้ใช้ละแต่เมื่อไรก็ตามที่เราซื้อเพราะเราอยากไปทริปหรือมีคนบอกเราว่าแบตเตอรี่ไม่พอเมื่อนั้นแหละราคาจะสูงเพราะอะไรครับยิ่งแบตเตอรี่ที่มีความจุมากเท่าไหร่ก็ตามนะครับ ราคารถจะแพงขึ้นเท่านั้นแทนที่คุณจะเริ่มต้น EUC ด้วยราคา 15,000 16,000 กลับกลายเป็นว่าคุณจะต้องเริ่มต้นด้วยราคา 3-4 หมื่นบาทและ 3-4 หมื่นบาทนั้นคุณใช้เดินทางแค่ 5-10 กิโลแน่นอนครับหลายคนก็บอกว่าอ้าวแล้วเวลาเราออกเดินทางไปทริปล่ะ ก็ตั้งแต่ซื้อมาอาจารย์ธิติไม่เคยออกทริปเลยเพราะอาจารย์ธิติไม่รู้สึกว่าเราจะต้องออกทริปนะครับ แต่ถ้าบางคนซื้อมาเพื่อออกทริปเพื่อเข้าสังคมอีกเรื่องนึงนะไอ้นี่ก็เข้าใจว่ามนุษย์เป็นสัตว์สังคมแต่ถ้าเกิดเราซื้อมาเนี่ยเพื่อจะใช้งานแล้วเราไม่ได้เป็นคนสังสรรค์เราไม่อยากจะเสียเงินเรา save เงินเรามีครอบครัวเรามีอะไร whatever ต่างเราก็ไม่จำเป็นต้องซื้อออกทริปเมื่อเราไม่จำเป็นต้องซื้อออกทริปแบตเตอรี่ก็ไม่จำเป็นจะต้องให้มันใหญ่โตถูกต้องไหมเราจะซื้อใหญ่โตไปทำไมเราไม่ได้ใช้นั่นก็เป็นจุดๆหนึ่งก็ลองไปพิจารณาดูแล้วกันนะครับก็โดยรวมก็อุปกรณ์ทั้งสองอย่างนี้เป็นอุปกรณ์ที่ต้องการการดูแล นะครับพื้นฐานในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เราก็ต้องมีความรู้ในเรื่องของการชาร์จ discharge เป็นเรื่องปกติ ดังนั้นก็ ในส่วนของ ตัวการดูแลแบตเตอรี่เนี่ยก็ลองไปหาดูคลิปทั่วๆไปคิดว่าคงมีนะครับในเรื่องของการดูแลแบตเตอรี่ปกติอย่างเช่นอย่าชาร์จในตอนที่เครื่องร้อนเล่นมาใหม่ๆปุ๊บทิ้งเครื่องไว้จนเครื่องเย็นก่อนแล้วค่อยชาร์จ แล้วก็เวลาชาร์จเสร็จปุ๊บอย่าเพิ่งไปใช้ทันทีชาร์จเสร็จปุ๊บทิ้งเครื่องไว้สักพักหนึ่งให้แบตเตอรี่มัน หายร้อนก่อนนะครับก็ถึงจะ เล่นอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็อย่าทำให้แบตเตอรี่เนี่ยต่ำกว่า 30% ถ้ามัน 30% ปุ๊บให้รีบชาร์จ อย่าใช้จนแบตเตอรี่หมดนะครับเพราะมัน เป็นคุณสมบัติของแบตเตอรี่ที่ใส่อยู่ในเครื่องแล้วกันว่า คือคุณไม่ต้องกังวลว่าต้องชาร์จต้องใช้จนหมดแล้วค่อยชาร์จคือเวลาการนับรอบของ cycle เนี่ยแบตเตอรี่พวกนี้เป็นลิเธียมนะครับลิเธียมมันจะนับรอบหมายความว่าถ้าเกิดคุณชาร์จจาก 80 ไปที่ 100 นะครับหมายความว่ารอบมันก็แค่ประมาณ 0.2 รอบ 0.2 รอบเพราะนั้นคุณจะชาร์จจาก 80 ไปที่ 100 5 ครั้ง นะครับมันก็คือคุณชาร์จ 1 รอบเท่ากับ1 cycle แค่นั้นเองอันนั้นไม่ต้องกังวลว่าจะต้องใช้แบตเตอรี่ใกล้หมดแล้วค่อยชาร์จนะไม่เกี่ยวนะครับอันนั้นเป็นความรู้เก่าๆนะครับแบตเตอรี่รุ่นใหม่ ใช้เสร็จปุ๊บคุณมาชาร์จได้เลยเพียงแต่ว่าทำตามเงื่อนไขก็คืออย่า ชาร์จตอนแบตเตอรี่ร้อนแล้วก็อุปกรณ์พวกนี้อย่าไปตากแดดนานนะอย่าทิ้งไว้ในรถเพราะมันก็โดนความร้อนมันก็จะมีปัญหาเกิดขึ้นนะก็วันนี้ทำคลิปตอบคำถามแล้วกันใครสนใจคลิปที่ สอนเล่นนะครับโดยเฉพาะ euc เนี่ยอาจารย์ธิติเคยทำคลิปไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ท้ายคลิปแล้วกันถ้าสนใจนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการฝึกหัดเพราะเข้าใจว่าล้อเดียวเวลาหัดมันยาก แต่ละคนก็จะมี learning curve ที่แตกต่างกันนะครับแต่โดยรวมเราสามารถฝึกฝนได้หรือว่าหาดูตามคลิปวิดีโอทั่วๆไปได้ว่าเพราะว่าการเรียนรู้ของแต่ละคนแตกต่างกันนะครับแต่ละคนจะมี learning curve มีประสบการณ์มีทักษะที่แตกต่างกันอาจารย์ธิติเคยเจอบางคนหัดแค่ไม่ถึง1ชั่วโมงก็พอทรงตัวได้แล้วก็สามารถไปได้แล้ว แต่ว่า อาจารย์ธิติต้องใช้เวลานานนะครับเพราะว่าทักษะหรือการทรงตัวอาจจะสู้คนอื่นไม่ได้และที่สำคัญเวลาเริ่มหัดเนี่ย หัดในที่กว้าง นะครับหัดที่กว้างเนี่ยเวลามันจะเอียงซ้ายเอียงขวาเราไม่ต้องกังวล เพราะมันยังมีที่ไปให้ได้เยอะถูกไหมเอียงซ้ายแล้วก็พยายามดัดขวาเอียงขวาแล้วก็ดัดซ้ายจนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ร่างกายเราจะปรับสมดุลด้วยตัวเองแต่ถ้าเกิดเราเริ่มหัดด้วยการหัดที่แคบๆเนี่ยมันยาก นะครับเพราะเดี๋ยวเวลารถเลี้ยวซ้ายเราก็ต้อง ขืนขืนแล้วขืนไม่ได้ต้องกระโดดลง มันทำให้ learning curve มันช้านะครับ ก็เป็นว่าคลิปนี้ก็หยุดแต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็หวังว่ามันจะมีประโยชน์กับสมาชิกทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านที่ติดตามนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ